Everest Wildtrak สีเทานะคะคันนี้แต่งหล่อกับชุดแต่ง Victor วี ทู ค่ะ แล้วก็ล้อลายใหม่ล่าสุดของ Wake นะคะ ซึ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ คันด้านหลังเบลนี้เลยค่ะ สีเทานะคะ Everest Wildtrak ราคาตัวรถ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคานี้ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ในส่วนของชุดแต่งเนี่ยคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเบลพาดูทีละจุดนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะอ่ะด้านหน้านะคะคันนี้เนี่ยเรามีการเปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ จากกระจังหน้าเดิมนะคะ เราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD ทำตัวหนังสือสีดำเงาค่ะ แล้วก็เลือกไฟด้านบนเป็น แอล อี ดี สีขาว สาม จุดค่ะ ให้ความหรูหรานะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะ ตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Wildtrak เนี่ยมาแบบนี้ตั้งแต่โรงงานเลยนะคะ ก็คือเป็นรุ่นเดียวเลยที่จะมีตัวหนังสือคำว่า Wildtrak ติดมาให้แบบนี้ค่ะไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ จะเป็นไฟหน้าที่มาในรถท็อปๆนะคะ แล้วก็เป็นไฟหน้าที่อัจฉริยะมากๆค่ะ เขาจะมีการปรับลำแสงเองอัตโนมัตินะคะ รวมถึงในการ ปรับสูงต่ำค่ะ ทำให้สะดวกสบายแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่บอกเลยคันนี้มีการใส่ชุดแต่งให้กับตัวรถด้วยชุดแต่ง เอ เค ซี วี ทู วี ทู นะก็จะแตกต่างจาก วี หนึ่ง นะคะ เพราะว่า วี ทู เนี่ยจะมีชิ้นของชุดแต่งเนี่ยที่ติดขึ้นมานะคะ ใหญ่กว่าเดิมนะ แต่ว่ายังคงความเรียบความเนียนนะคะ ก็ทำให้ตัวรถดูพรีเมียมดูหล่อดูแพงมากขึ้นค่ะ ด้านข้างค่ะ คันนี้เราไม่ได้ติดคิ้วซุ้มล้อนะ ชุดแต่ง วี ทู ของ เอ เค ซี เนี่ยเขามีคิ้วซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ แต่ว่าพี่ๆเลือกได้นะว่าอยากติดหรือไม่ติดนะคะ อันนี้ไม่ได้ติดนะ ก็คือจะเป็นคิ้วซุ้มล้อเดิมของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็เห็นทรงคันนี้ไหมทรงคันนี้เนี่ยมีการโหลดลง สอง นิ้วนะคะ โดยการเปลี่ยนโช้ค Profender นะคะ ซึ่งโช้คคันนี้นะคะ เราเลือกใช้เป็นตัวโมโน สองจุดศูนย์ นะคะ ปรับความนุ่มหนืดได้ แปด ระดับนะคะ แล้วก็โหลดลงได้ต่ำสุดเลยก็คือ สอง นิ้วก็จะได้แบบนี้นะ ขับไปอีกหน่อยก็จะลงกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ตัวโช้คโหลดเนี่ยเราสามารถเลือกได้ค่ะ พี่ๆอยากได้เป็นโมโน สองจุดศูนย์ แบบนี้ หรือเอาตัวท็อปไปเลยก็ได้ ก็คือจะเลือกเป็นตัว โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ก็ได้ค่ะ ก็จะได้ในเรื่องของตัวกระบอกโช้คที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ได้สปริงหน้า ชุดใหม่นะคะ ก็คือสปริงใหม่ทั้งหมดเลย สี่ ต้นนะคะ ในชุดโหลดนะคะ เขาก็จะมีในเรื่องของปีกนกกันโคลงมาให้ครบเรียบร้อยนะคะ ล้อคันนี้เป็นแบรนด์เวคค่ะ ซึ่งเป็นล้อลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มองผ่านๆเนี่ยนึกว่าล้อขอบ สิบแปด แต่ไม่ใช่ คันนี้เป็นล้อ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งเขาทำมาแบบ เหมือนล้อสองชั้นนะคะ ก็เพิ่มความสวยงามหรูหราแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงด้วยนะคะ ซี่ถี่ๆแบบนี้เนี่ยแน่นอนเลยนะคะ ก็ได้ในเรื่องของความแข็งแรงนะ เพราะโครงสร้างตัวล้อของเวกเนี่ยได้ในเรื่องน้ำหนักเบาอยู่แล้วนะคะ เขาออกแบบมาเนี่ยก็เป็นลายใหม่นะคะ ถ้าพี่ๆชอบนะก็ติดต่อเราได้เลย จับคู่กับยางนะคะ ซึ่งเป็นยางโตโย อันนี้เลือกใช้เป็นยางโตโย อาร์ ที สเปค สองเจ็ดห้า ห้าห้าห้า ยี่สิบ ค่ะ ก็เป็นสเปคยอดนิยมนะ ตัวหนังสือสีขาว ถ้าอยากให้ดุกว่านี้ก็สามารถกลับตัวหนังสือสีดำออกด้านนอกได้ค่ะ ภายในเห็นไหมคะ คันนี้มีการเปลี่ยนชุดเบรกด้วยนะ เป็นชุดเบรกรุ่น ยี่สิบ แซด นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นจานขนาด สี่ร้อยห้า ด้านหลัง สี่ร้อย หก pot ค่ะสำหรับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบ สี่ pot นะคะ คันนี้เลือก hub กลางเป็นสีดำพร้อมกับตัวปั๊มเนี่ยเราเลือกทำเป็นปั๊มสีส้มนะคะ ตัวปั๊มเราสามารถ custom สีได้ด้วยนะคะ ว่าอยากได้สีอะไรนะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างเราก็จะเน้นแบบ clean clean นะคะ Wildtrak Everest หรือว่ารุ่นไหนๆก็แล้วแต่นะเขาก็จะเน้น clean นะ เน้นในเรื่องของการจัดทรงตัวรถเป็นหลักค่ะ ราวหลังคาของ Wildtrak เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวนะคะ ที่จะเป็นราวหลังคาแบบยกตัวยกตัวก็คือจะเป็นแบบนี้นะ มาดูที่ท้ายรถค่ะ ด้านท้ายเนี่ยไฟท้าย Signature อันนี้นะคะ เป็นไฟท้ายที่มีมาตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen เราเลยนะคะสำหรับ Everest คันนี้มีการเพิ่มในส่วนของตัวไฟคาดท้ายนะคะ เป็นไฟคาดแบบเส้นนะคะ ก็จะเป็นไฟเบรกยาวๆเลยนะ เพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็หรูหราด้วย จะมีเหมือนสปอยเลอร์ด้านบนด้วยนะคะ ก็เพิ่มมิติให้กับตัวรถค่ะ กันชนท้ายค่ะ ชุดแต่ง เอ เค ซี วี ทู นะคะเขาก็จะมีปลายท่อหลอกๆมาให้นะ แต่ว่าจะเป็นปลายท่อแบบเดี่ยวออกซ้ายขวานะคะ ก็ดูหล่อดูพรีเมียมนะคะ แล้วก็ยังแนบยังเน้นสเต็ปนะคะ หรือว่าเน้นคอนเซปต์ของชุดแต่งเขาเลยก็คือเน้นความเนียนไปกับตัวรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวดูภายในกันนิดนึงค่ะ เพราะว่า Wildtrak เนี่ยจริงภายในเขาจะ พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ด้วยการตกแต่งด้วยเบาะหนังดำเดินด้ายสีส้มนะคะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลย แล้วก็มีปักคำว่า Wildtrak อยู่ที่พนักพิงด้านหลังทั้งเบาะคนขับและเบาะด้านข้างคนขับนะคะ พร้อมกับไฟ Ambient Light ภายในนะคะ ก็เป็นไฟสีฟ้านะคะ ก็เพิ่มความหรูหรานะ เพิ่มความสว่างให้นิดนึงนะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าจอเรือนไมล์เป็นจอขนาด สิบสอง นิ้ว จอกลางก็ สิบสอง นิ้วนะคะ มาพร้อมระบบความปลอดภัยจัดเต็มค่ะ ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบ Blind Spot เตือนกันชนด้านหน้าด้านหลัง ระบบ Cruise Control ที่เป็นแบบ Stop and Go นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อระบบขับ สี่ ซึ่งระบบขับ สี่ ของรถ Everest Wildtrak เนี่ยใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากออกรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งพร้อมระบบฟังก์ชันจัดเต็มแล้วก็แต่งหล่อแบบนี้นะคะ สามารถโทรหาเบล ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า ค่ะสำหรับวันนี้ฝากรถคันนี้ไว้นะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจนะ แล้วก็กดติดตามเพจเบลไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ